มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับก็คงจะเริ่มต้นข่าวที่ฮือฮากัน คือช่วงหลังๆมานี้คือรายการที่ได้รับความนิยมนะครับทางด้านจอทีวีนี่ก็จะมีเรื่องราวของการเจาะลึกนะฮะ เรื่องถ้าเผื่อเป็นสื่อต่างๆนะครับเรื่องที่ได้รับความนิยมก็มี1เรื่องหวย2เรื่องผีนะครับ3เรื่องอาชญากรรม4เรื่องของความขัดแย้งในสังคมนี่ครับอย่างเช่นเรื่องการเมืองขัดแย้งกันแบบนี้ครับก็จะได้รับความนิยมครับ โดยเฉพาะและก็ โดยเฉพาะถ้าเผื่อเป็นหวยนี่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็รองมาก็เป็นเรื่องราวของผีสางเทวดานะครับคนจะนิยมดูติดตามกันมากครับ แล้วก็จะมีช่อง8นะครับที่เขามีการรายการส่องผีครับ นะฮะ มีรายการนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีคนติดตามเยอะมากครับโดยเขาจะมีการ ตะเวนไปในพื้นที่ต่างๆและก็มีอาจารย์เรนนี่นะครับเป็นคนที่สามารถติดต่อกับทางด้านจิตวิญญาณทางด้านวิญญาณได้ว่ากันอย่างนั้นนะครับก็เลยทำให้ ดูเหมือนว่าจะ ไปที่ตรงไหนก็จะมีเรื่องราวที่พูดคุยว่ามีคนมายืนอยู่เคียงข้างแล้วก็มาพูดคุยด้วยนะครับ บอกเรื่องราวว่าที่ตรงนี้เป็นอย่างไรแบบนี้ครับและตอนนี้ก็ไปที่โคราชครับแล้วไปพูดถึงทางด้านย่าโมนะครับ กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เหมือนกันครับทำให้คนโคราชตอนนี้ศูนย์ครับควันออกหูเลยครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าไปกันใหญ่แล้ว go so big เลยครับคนโคราชเดือดครับจ่อแจ้งจับเรนนี่มินสามีย่าโมเอาลูกทำเมีย ซัดแค่คิดก็จันไรแล้วว่างั้นครับนะ นี่เป็นการพาดหัวก็เป็นการพาดหัวที่เชิญชวนควรติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ จากกรณีที่รายการช่องส่องผีนำโดยคุณบ๊วยครับเชษฐาวุฒินะครับเชษฐวุฒิวัชรคุณและก็อาจารย์เรนนี่สุรประภา คำขจรและก็คุณเจมส์สราวุธวรพัฒน์ทีวีโชติครับโอ้โหแต่ละคนนี้ชื่อจำยากมากเลยครับเอาว่า1คือคุณบ๊วย2อาจารย์เรนนี่3คุณเจมส์ก็แล้วกัน3คน เดินทางมาบันทึกเทปรายการที่วัดศาลาลอยครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นที่บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมที่ชาวโคราชและก็คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพนับถือว่าเป็นวีรสตรีร่วมกับย่าบุญเหลือบุตรบุญธรรมและก็หญิงกล้าชาวโคราชครับร่วมกันกอบกู้เมืองนครราชสีมาที่ถูกข้าศึกเข้ามายึด และก็ฉายเป็น episode ที่39แล้วก็40ต่อเนื่องกัน นะฮะ ทำเป็นซีรีส์พูดง่ายๆครับเป็น episode ที่39แล้วก็40ของช่องส่องผีครับ โดยในระหว่างที่มีการบันทึกเทปที่บริเวณหน้าอุโบสถเก่าที่มีรูปปั้นของพระยาปลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมาซึ่งก็เป็นสามีของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโม อาจารย์เรนนี่บอกว่า ถ้าเผื่อเป็นทีวีก็จะเป็นรายการที่ว่ามีข้อความวิ่งอยู่ข้างล่างครับโปรดใช้ดุลยพินิจในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ อาจารย์เรนนี่บอกว่าตนเองนี่มีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับ เมื่อมายืนอยู่ตรงนี้ ท่านปลัดทองคำและก็ย่าโมครับรวมทั้งนางสาวบุญเหลือก็มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน โดยท่านปลัดทองคำบอกว่า แม่บุญเหลือนี่เป็นเมียของท่านอีกคนหนึ่งครับ นี่อาจารย์เรนนี่บอกนะคนที่มีจิตสัมผัสสามารถพูดคุย สื่อสารกับผีได้ครับ บอกว่าท่านปลัดทองคำบอกว่าแม่บุญเหลือนี่เป็นเมียของท่านอีกคนหนึ่ง ส่วนย่าโมนี่เป็นเมียหลักแน่มีเมียหลักแล้วก็มีเมียรองนะครับส่วนแม่บุญเหลือนี่เป็นเมียสองครับไม่ใช่ลูกบุญธรรมครับประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นบุตรบุญธรรม แต่ว่าปลัดทองคำนี้บอกกับน้องเรนนี่บอกว่าไม่ใช่โบแมน เป็นเมียอีกคนหนึ่งครับไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรม แล้วก็แม่บุญเหลือก็เป็นคนบอกเราเองบอกเรนนี่ว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยแน่ทางด้านแม่บุญเหลือก็ยืนยันตามท่านปลัดทองคำครับ คุณย่าบุญเหลือก็ยืนอยู่ที่ตรงนี้ครับตรงก้านธูปแม่บุญเหลืออยู่ด้านหลังของปลัดทองคำพร้อมชี้ให้กล้องนี้แพนไปที่บริเวณตั้ง ธูปเทียนครับ หลังจากที่เทปดังกล่าวนี้ออกเผยแพร่ออกอากาศไปครับปรากฏว่าถูกคนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิถึงการนำเสนอข้อมูลของอาจารย์เรนนี่ไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ที่ระบุไว้มาตั้งแต่ช้านานครับ โดยทางด้านนายสมานธิติพงษ์ทัพครับซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มคนรักย่าโมครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเทปดังกล่าวในฐานะที่คนโคราชบอกว่าการกล่าวว่าย่าบุญเหลือนี่เป็นเมียน้อยเมียคนที่คือเขาบอกไม่ได้บอกว่าเป็นเมียน้อยนะเป็นเมียคนที่สอง นะฮะอันนี้บอกว่าเป็นเมียน้อยไม่ใช่คนละอย่างกันเมียน้อยนี่ก็เป็นเมียน้อยเมียคนที่สองก็เมียคนที่สอง คืออาจจะมีศักดิ์ เรียกว่าเป็นเมียเหมือนกันแต่ว่าเมียคนที่หนึ่งคือเมียคนแรกแต่งคนที่สองก็เป็นเมียแต่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่สองคนที่สามก็เป็น เมียแต่งเหมือนกันส่วนเมียน้อยนี่คือไม่ใช่เมียแต่งนะครับเมียน้อยนี่ต้องตีค่าออกไปนะครับ บอกว่าย่าบุญเหลือนี่เป็นเมียน้อยของพญาปลัดทองคำแค่คิดก็ จุดๆๆแล้วว่างั้นครับ การกล่าวของน้องเรนนี่ที่ระบุว่าย่าบุญเหลือนี่เป็นเมียน้อยของพญาปลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมาในสมัยนั้นนะครับก็คิดก็จุดๆๆแล้วครับก็คือจันไรแล้วครับถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติย่าโมครับ และก็เป็นการทำลายคุณงามความดีของย่าโมและก็ย่าบุญเหลือที่ท่านสร้างวีรกรรมเอาไว้ให้แก่ชาวโคราชซึ่งกว่าจะกอบกู้บ้านเมืองมาได้ก็ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและก็ชีวิตนะครับ คนโคราชทุกคนนี้ร่วมกันสร้างอนุสรณ์สถานนะครับของย่าโมขึ้นมาก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ร่วมกันกอบกู้บ้านเมืองมา คุณเป็นใครมายืนกล่าวหาง่ายๆว่าย่าโมกับย่าบุญเหลือเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ครับ คุณพูดอย่างนี้คุณเป็นคนขี้รถหัวใจคนโคราช และก็คุณกำลังทำลายคุณงามความดีของวีรสตรีของไทยสร้างมา คุณรู้ไหมนะครับ ประวัติศาสตร์หน้านี้กว่าจะเขียนขึ้นมาได้ ต้องใช้ชีวิตของคนนี้เป็น ที่เสียสละเอาเลือดนี้มาแทนน้ำหมึกครับ เพื่อจดจานจารึกเอาไว้ครับ อันนี้ท่านไม่ได้พูดนะผมพูดให้เองครับผม กี่ปีมาแล้วที่ย่าโมได้พาชาวโคราชต่อสู้ที่ทุ่งสำริดคุณเคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์และก็เคยลงไปดูสถานที่จริงที่ชาวโคราชเทิดทูนย่าบ้างหรือไม่ อยู่ดีๆคุณมาบอกว่าย่าโมย่าบุญเหลือเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมไม่ได้จริงๆครับ นี่ทางด้าน ประธานชมรมคนรักย่าโมนะครับนายสมานทิติพงษ์ทัพนะฮะเป็นคนกล่าวครับ บอกว่ายอมไม่ได้จริงๆ แล้วประกาศลั่นอาจารย์เรนนี่นี่เป็นใครมาจากไหนนะฮะ ตนเองก็ไม่รู้ครับแต่มาอวดรู้ในลักษณะแบบนี้ครับ ก็เลยเตรียมร้องท่านผู้ว่าโคราชครับให้มีการจัดการอย่างจริงจังหากไม่ทำตัวเองจะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความเองครับ เรนนี่นะ ไม่ใช่น้องเรนนี่นะเรนนี่นะครับ Where are you นะครับคุณเป็นใครมาจากไหนครับ แต่คุณไม่ควรมาอวดรู้ในลักษณะเช่นนี้ครับถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่สมควรอย่างยิ่งจึงอยากจะเรียกร้องให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังเสียทีครับที่ผ่านมาก็ปล่อยปละละเลยให้คนใช้โลกออนไลน์มา ย่ำยีทำลายย่าโมนะครับด้วยการนำภาพใบหน้ามาติดต่อใส่แทนใบหน้าของย่าและก็ใช้คำไม่สุภาพไม่เหมาะสมหลายครั้งครับมาวันนี้ก็มาปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ที่ศีลห้าก็ยังไม่ครบเลยมาทำลายย่าโมแบบนี้ก็ไม่เห็นด้วยถ้าเผื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการเรื่องนี้ไม่ได้กลุ่มคนรักย่าโมในฐานะคนโคราชที่เสียหายจะดำเนินการเองด้วยการรวบรวมพยานหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้ให้ถึงที่สุดครับ นี่ พูดอย่างนี้เลยครับ <coughs> ในขณะที่ทางด้านน้องเรนนี่เนี่ยดูหน้าตาน้องเรนนี่นะครับ น้องเรนนี่ก็คือท่านนี้แหละครับคนนี้ก็ตามเรื่องราวก็บอกว่าเป็นคนที่ตายแล้วฟื้นและพอฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับก็สามารถมีจิตสัมผัสนะครับติดต่อประสานกับทางด้าน ผีได้เหมือนกันครับวิญญาณได้ครับทำให้สามารถสื่อสารเรื่องราวต่างๆได้ นี่น้องเรนนี่แล้วก็ออกรายการช่อง8นะครับ ทุกสัปดาห์ครับแล้วก็มีคนติดตามเยอะมากเป็นช่องส่องผีครับ นี่ทางด้าน คนโคราชเขาก็ไม่ยอมครับคุณเป็นใครมาจากไหนครับทีนี้ก็จะมีทั้งหมดคนที่ทำดำเนินรายการนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะครับก็มีน้องเรนนี่นะครับแล้วก็คุณบ๊วยแล้วก็ ทางด้านคุณเจมส์ครับ3คนครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังฮือฮากันก็คืออุปกรณ์จับผีนะครับส่องแล้วจะเห็นว่าเป็นวิญญาณเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับ มี พลังงานนะครับเคลื่อนไหวไปเป็นเส้นนะครับเหมือนกับรูปร่างของคนประมาณนี้ครับ ซึ่งผมเองก็เคยดูคลิปนะฮะเพราะว่าช่องนี้มีคนสนใจมากครับและก็มีคนเคย เจ๊บอกผมว่าผมน่าจะทำรายการแบบนี้นะคนจะได้ดูเยอะเหมือนกันครับติดตามเยอะต้องเล่นกับเรื่องหวยเรื่องผีเรื่องอาชญากรรมแล้วก็คุณนพพรต้องใช้ภาษาแรงหน่อยนะคือพูดสุภาพเรียบร้อยอย่างคุณนพพรนี่คนเขาไม่ติดตามนะมันต้องพูด อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าจันไรนี่คุณมาทำเนียมอายพูดกันไม่กระมิกระเมียนนี่โอ้ยเขาว่าเบิ่งในคุณนพพรนะท่านมันต้องพูดแบบหนักแน่นเลยครับต้องใช้ภาษาหยาบๆนะฮะคนที่จะต้องติดตามกันเหมือนกันครับนี่บางคนก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะซึ่งคนที่ ทำช่องส่องผีก็มีคุณบ๊วยนะครับคุณอาจารย์เรนนี่และก็คุณเจมส์นะครับได้มาบันทึกเทปครับนะแล้วก็มีการออกไปแล้วนะครับแต่ว่าทางด้านคุณสุภเลิกและก็อีกคนหนึ่งทีนี้ครับเมื่อกี้นี่คือคนหนึ่งก็ เมื่อกี้กลุ่มรักจาโมนะครับแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือเป็นกลุ่มของ คุณสุภเลิกฮะอริยปรัชญาคนนี้ก็เป็นแกนนำอีกคนหนึ่งครับก็เป็นอดีตแกนนำนะฮะ ปรากฏว่านอกจากจะมีคนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผมก็โทษทีผมจำชื่อไม่ได้จริงๆครับก็มีคุณสุภเลิก อริยปรัชญานะครับก็เป็นกลุ่มแกนนำ กลุ่มชาวโคราชพิทักษ์รักคุณย่าโมและก็ย่าบุญเหลือซึ่งก็เป็นอดีตแกนนำกลุ่มคัดค้านการแยกจังหวัดนครราชสีมาที่จะมีการจัดตั้งจังหวัดบัวใหญ่ครับ คุณสุภเลิกเองก็บอกว่าตนในฐานะที่เป็นลูกหลานย่าโมคนโคราชรู้สึกไม่พอใจต่อการกระทำของบุคคลดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่งย่าโมเป็นวีรสตรีของชาวโคราชและชาวไทยเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยทางรายการเอาข้อมูลมาจากไหนศึกษาประวัติศาสตร์มามากน้อยเพียงใดครับจึงมากล่าวหานางสาวบุญเหลือหรือว่าย่าบุญเหลือแบบนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟครับละเอียดอ่อนกระทบจิตใจชาวโคราชอย่างมากเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของคนโคราชนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่ไม่คิดดีไม่หวังดีต่อย่าโมและย่าบุญเหลือจะต้องมีอันเป็นไปไม่ช้าก็เร็วให้ทุกคน wait and see คอยดูครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ครับทางกลุ่มชาวโคราชจะไม่นิ่งนอนใจครับขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและก็ให้ทนายดูข้อกฎหมายเพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวรวมถึงรายการนี้ด้วยคาดว่าเราจะเข้าแจ้งความกับตำรวจเร็วๆนี้ครับโดยทางด้านคุณสุภเลิกบอกว่าในขณะที่นายสมานทิติพงษ์ทัพนะฮะนี่คนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือคุณสมานนิติพงษ์ทัพซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มคนรักย่าโมก็กล่าวถึงเรื่องนี้เรื่องเดียวกัน ก็ที่เรากล่าวไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าทั้งสองคนออกมาเคลื่อนไหวครับ ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าเผื่อใครติดตามนะครับ จะมี เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับมีนักศึกษาปริญญาโทนะครับท่านหนึ่ง ก็เอ่ยชื่อก็แล้วเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่เรียนทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ครับ แล้วก็มีการพิมพ์ออกมาเผยแพร่โดยทางด้าน หนังสือพิมพ์สำนักพิมพ์มติชน นะฮะ มีการพิมพ์ออกมาเผยแพร่โดยสำนักพิมพ์มติชน เป็นการเขียนวิทยานิพนธ์นะครับ บอกว่าย่าโม ไม่มีตัวตนจริงครับ นะฮะ ตอนนั้นโอ้โหเป็นข่าวใหญ่มากผมจำได้ครับเป็นข่าวใหญ่มากครับชาวโคราชออกมาเรียกร้องให้ถอดถอนนะฮะแล้วก็ตำหนิสถาบันอย่างรุนแรงและก็คนที่ทำวิทยานิพนธ์นะครับ บอกว่าเป็นการลบหลู่เกียรติย่าโมและก็เป็นการทำลายประวัติศาสตร์เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์แล้วใครกันที่เรากราบไหว้อยู่ทุกวันนี้มาเป็นเวลากี่ร้อยปีแล้วนะครับแล้วใครกันแล้วมาบอกว่า ย่าโมไม่มีตัวตนจริงเหมือนครับเป็นการสร้างเป็นการอุปโลกขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจเพื่อที่จะต่อต้านกับ ต่างชาติก็พาดพิงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านครับ ว่าต้องมีวีรสตรีขึ้นมาเหมือนกับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้คนออกมา ต่อสู้กับ เพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้ครับเนี่ย พูดไปประมาณนี้ครับแล้วตอนนั้นชาวโคราชก็ออกมาคัดค้าน นะฮะจนกระทั่งต้องมีการขอโทษขอโพยขอขมากันครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ ซึ่งชาวโคราชนี่ก็มีและก็มีเรื่องที่ออกมาคัดค้านก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวการขอแยกอำเภอบัวใหญ่นะครับออกมาเป็นจังหวัดบัวใหญ่ แต่ว่าคนโคราชเองก็ไม่ยอมก็กลุ่มออกมาคัดค้านบอกว่าจะต้องรักษาเพราะว่าตอนนี้ทางด้านโคราชนี่เขามีทั้งหมด32อำเภอนะครับของเรานี่คือ25อำเภอ ถ้าพูดว่าไปแล้วนะครับโคราชก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางและก็มีประชากรมาก น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของอีสานบ้านเฮาส่วนอุบลเรานี่ก็เป็นอันดับ2นะครับอุบลเราก็มีข่าวคราวว่าจะมีการขอแยกจังหวัดเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นอำเภอเดชอุดมนะครับนี่ว่าจะขอแยกเหมือนกันแล้วก็อีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอ เขมราชครับซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นเขมราชธานีนะครับ และก็ขณะเดียวกันที่ขอนแก่นก็มีการเรียกร้องเหมือนกันจะขอแยกอำเภอชุมแพออกจากขอนแก่นครับ นะฮะ แต่ว่าก็เรียกร้องมาหลายสิบปีแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอีสานบ้านเฮาครับ ชาวโคราชกลุ่มรักย่าโมย่าบุญเหลือก็ออกมาคัดค้านนะฮะเรื่องราวที่น้องเรนนี่เขานี่บอกว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ครับ นะฮะ ในประวัติศาสตร์บอกว่าย่าบุญเหลือนี่คือเป็นบุตรบุญธรรมแต่ว่าน้องเรนนี่บอกว่าบ่แม่นว่าท่าน ปลัดทองคำเพิ่นบอกว่าเป็นเมียคนที่สอง แล้วย่าบุญเหลือก็ออกมายืนยันให้กันว่าบ่ได้เป็นลูกบุญธรรมใด เป็นเมียตัวเมียคนที่สองตัวว่าท่านบ่แม่นเมียน้อยใดเมียน้อยกับเมียคนที่สองคนละอย่างกันได้นะครับ อ่ะนี่ก็ต้องติดตามต่อไปครับคือสังคมไทยเราก็เป็นสังคมที่ตอนนี้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นครับไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วน้องเรนนี่อาจารย์เรนนี่แล้วก็คุณบ๊วยแล้วก็คุณเจมส์จะมีท่าทีเป็นอย่างไรนะครับจะออกมาขอโทษขอขมาหรือว่าขอโทษหรือไม่ต้องติดตามครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธนะครับเขาเองก็เป็นอู่ที่ใหญ่มากครับมีความพร้อมนะครับนะฮะเทียบเท่ากับศูนย์บริการเครื่องมือครบครันทันสมัยทีมงานช่างก็ 20-30 คนลิฟต์ยกรถกว่า 11 ลิฟต์ครับแล้วก็ความพร้อมมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง เทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของทางด้านการ รับติดตั้งนะครับ แก๊ส LPG CNG อย่างครบวงจรติดตั้งตรวจสภาพแล้วก็ออกไปรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธครับ แต่ว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ แล้วก็มีข่าวฝากมาจากกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมาว่าทางด้านกรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดก็คือสี่แยกดงอูพึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับ ซึ่งตอนนี้ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปแล้วกว่า 20% นะครับ แล้วเขาจะมีการขุดอุโมงค์เร็วๆนี้ครับก็จำเป็นจะต้องมีการปิดถนนนะครับแต่ว่าก่อนปิดเขาก็มีการทำทางเบี่ยงทางเลี่ยงเพื่อให้ผู้ที่มาจากศรีสะเกษมาจากอำนาจมาจากยโสนะครับได้ใช้ทางเบี่ยงทางเลี่ยงในการเข้าตัวเมืองครับอุบลเรา ทีนี้เขาก็จะมีการทำเป็นทางเบี่ยง ถ้าเผื่อท่านขับรถมานะครับเขาจะทำเป็นทางคอนกรีตให้ท่านเบี่ยงออกซ้ายมือแล้วก็ไปยูเทิร์นอาจจะต้องยูเทิร์นถึง2ครั้งด้วยกันนะครับจึงจะสามารถเข้าเมืองได้นะครับ ถ้าเผื่อมาจากศรีสะเกษนี่ต้องยูเทิร์น2ครั้งครับถ้าเผื่อมาจากยโสนี่ ก็ ไปยูเทิร์นเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองได้ครับนะฮะแต่ว่าคนไหนที่มาจากตะการนะครับท่านอย่ามาที่สี่แยกดังกล่าวไปที่หัวสนามบินเลยครับออกจากสี่แยกนนหงทองแล้วไปที่หัวสนามบินจะง่ายกว่าครับ ส่วนทางเลี่ยงนะครับก็คือไม่ต้องมาที่สี่แยกครับเลี่ยงเข้าหมู่บ้านครับไปบ้านท่าบ่อไป ซอยไปคลังอาวุธนะครับไปด้ามพระไปขามใหญ่ครับ นี่ตอนนี้เขาก็มีทางเลี่ยงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ทั้งหมดนี้ที่พูดมาไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะไปท่านก็จะเกิดความสะดวกรวดเร็วนะครับในการเดินทางนะฮะเข้าสู่ตัวเมืองอุบลเราครับนี่ก็เป็นข่าวที่ฝากมาจากทางด้านกรมทางหลวงนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ อยากให้ไปศึกษา QR Code นะฮะแต่ว่าผมดูจากพื้นที่จริงแล้วนี่ไม่น่ามีปัญหาครับ